สวัสดีครับวันนี้นาคาฟาร์มสกลนครนะครับ จะมาแนะนำวิธีการใช้งานตู้ฟักไข่ ขนาด หกสิบ ฟองนะครับ ควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ นะครับกับมือนะครับ เวลาลูกค้าได้รับตู้ฟักนะครับไปนะครับ ก็เมื่อเมื่อลูกค้าแกะออกมาแล้วนะครับ ภายในก็จะเป็นนี่ครับประมาณนี้ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ ใส่ หลอดไฟนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราก็ใส่หลอดไฟเลยนะครับ ก็หมุนเข้าไปอย่างนี้นะฮะ ขั้นตอนที่สองนะครับ เติมน้ำนะครับ ด้านข้างตู้ไอ้ตู้ฟักนะครับ จะมี ไอ้ช่องเติมน้ำนะครับ เราก็เติมน้ำนะครับ ลงไปใต้ถังประมาณ เติมครั้งแรกประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ให้ท่วมก้นถังนะครับ โดยการ นะครับกรอกน้ำใส่ขวดนะครับ ใส่ขวด น้ำเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาเติมนะครับ อ่าก็เติมนะครับ ก็เติมน้ำไปอย่างนี้นะฮะ อ่าก็เติมน้ำนี้เข้าไปนะครับ เติมเสร็จแล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็ปิดช่องนะครับ ช่องเติมน้ำตัวนี้นะครับ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือ อ่าในช่วงของฤดูร้อนนะครับ เราสามารถที่จะเปิดนะครับ เปิดช่องนี้เพื่อระบายความร้อนนะครับ ในวันไหนที่แบบอุณหภูมิร้อนนะครับ เราก็สามารถจะเปิดช่องนี้ได้นะครับผม ขั้นตอนที่สามนะครับ เสียบปลั๊กไฟเลยนะครับ พอเราเสียบปลั๊กไฟเสร็จปุ๊บ เครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ฮะ หลอดไฟติดนะครับ พัดลมติดนะครับ เนี่ย ก็จะมีเครื่องควบคุมอุณหภูมินะครับ ตัวนี้จะตั้งไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดสาม นะครับ ระบบทำงานนะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า ระบบจะตัดการทำงานนะครับ แล้วก็จะมีเครื่อง วัดความชื้นนะครับ ความชื้นก็จะอยู่ที่ที่เหมาะสมนะครับ สี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเสียบปลั๊กเสร็จนะครับ เราเราก็วอร์มเครื่องนะครับ ประมาณสักสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อให้เครื่องแบบ ทำงาน <coughs> เต็มเต็มประสิทธิภาพก่อนนะครับ เพื่อควบคุมอุณหภูมิให้มันคงที่นะครับ ตอนที่สี่นะครับ เราก็จะเอาไข่นะครับเข้าฟัก การเก็บไข่นะครับ เราควรเก็บไข่ เป็นชุดนะครับ เก็บ ประมาณ ห้า วันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นวันแรกเราเก็บได้ สี่ ฟองนะครับ วันที่สอง สาม ฟอง วันที่สาม วันที่สี่ วันที่ห้า เก็บได้รวมกันเป็น ยี่สิบ ฟองอย่างนี้นะครับ เราก็ค่อยเอามาเข้าทีเดียวนะครับ ลูกไก่จะได้ฟักพร้อมกันนะครับ ไม่แนะนำให้เก็บเข้าทุกวันนะครับ เพราะลูกไก่จะออก กระจายวันนะครับ ไม่ออกเป็นชุดนะครับ อ่าเราก็เอาไข่นะครับ เข้าฟักเลยหลังจากวอร์มเครื่องได้ครึ่งชั่วโมง ข้อควรระวังเช็คน้ำเป็นประจำนะครับน้ำห้ามแห้งเด็ดขาดควรเติมน้ำวันเว้นวันนะครับหรือว่าตามความเหมาะสม นะครับเพื่อป้องกันปัญหาน้ำแห้งนะครับ กลับไข่ทุกวันนะครับเช้าเย็น นะครับอย่างน้อยนะครับเช้าเย็นถ้ามีเวลามากกว่านั้นก็กลับไข่ได้เลยการกลับไข่นะครับง่ายๆนะฮะ เราก็แค่ลูบไข่นะครับให้ไข่วิ่งอย่างนี้นะครับระวังไข่ชนกันแตกนะครับจะมีผลกับการฟักนะครับเราก็พยายามที่จะ หมุนนะครับแค่นี้นะครับ แล้วก็หมุนๆแค่นี้นะครับเช้าเย็นนะครับขั้นต่ำ เราต้องสังเกตนะครับว่าวันไหนที่ อากาศภายนอกร้อนนะครับเราควรที่จะมาตรวจเช็คนะครับ เครื่องควบคุมอุณหภูมินะครับว่าเครื่องทำงานปกติหรือเปล่านะครับถ้าเกิดอากาศมันร้อนมากนะครับเราก็ควรที่จะมาเปิดช่องระบายนะครับ ระบายอากาศตรงนี้ออกนะครับ เพื่อที่ให้อากาศนะครับถ่ายเทได้ดีขึ้นแต่ถ้ายังอุณหภูมิยังไม่ลงนะครับ ยังไม่อยู่ช่วง สามสิบเจ็ดจุดสาม กับ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับเราก็ควรที่จะแง้ม นะครับแง้มตู้ฟักนะครับช่วยนะครับ แง้มตู้ฟักนิดนึงอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับเราควรจะแง้มตู้ฟักนี้ครับช่วยนะครับถ้าวันไหนที่อากาศร้อนมากนะครับ กับ ในกรณีที่ไฟดับนะครับฝนตกแล้วไฟดับนะครับ เราก็ควรที่จะแง้มนะครับ แง้มตู้ฟักไปอย่างนี้เพื่อให้ออกซิเจนนะครับเข้าไปเลี้ยงเชื้อไข่นะครับไม่ให้เชื้อไข่ตาย นะครับ นี่คือการใช้งานและข้อควรระวังในการใช้ตู้ฟักไข่นะครับนาคาฟาร์มสกลนคร นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อนะครับถ้าเข้ามาหา แฟนเพจเรานะครับ Facebook แฟนเพจนาคาฟาร์มสกลนครนะครับหรือว่าโทรเข้ามานะครับหรือว่ากด เข้าลิงก์ไลน์นะครับเข้ามาได้เลยนะครับตู้ฟักไข่ขนาดหกสิบฟองนะครับ ราคาเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับจัดส่งฟรีนะครับเรามีเก็บเงินปลายทางนะครับก็ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับช่อง YouTube นาคาฟาร์มสกลนครนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ